วันที่ 7 สิงหาคม 2566 นายพีรยุทธ หมอพิชัย ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา มอบหมายให้ นายกฤษฎากร ก้อเฝือ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 4 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ประชุมพบปะเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทาน ในเขตรับผิดชอบของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 4 พื้นที่คลองซอย 4LRMC กิ่วคอหมา ตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในเขื่อนกิ่วลม และเขื่อนกิ่วคอหมา รอบเวรการส่งน้ำ รวมถึงการบริหารจัดการน้ำ เพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูฝนข้าวนาปี ประจำปี 2566 ในการนี้ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา ขอความร่วมมือเกษตรกรใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่า พร้อมทั้งใช้น้ำชลประทานตามรอบเวรการส่งน้ำของเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมาอย่างเคร่งครัด อาศัยน้ำฝนเป็นหลัก เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด ลดความเสียหายต่อผลผลิต และลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งต่อไป มีนายเรือง ปะธงชัย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ห่ม พร้อมด้วย นายกุลวิจิตร อัครโชคบวร เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลแจ้ห่ม นายจารุวัฒน์ พงษ์นิกร สมาชิกสภาเทศบาลแจ้ห่ม และเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน เข้าร่วมประชุม และมีความเข้าใจเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านหนองนาว หมู่ที่ 8 ตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง